ในเทศกาลเข้าพรรษา ปีนี้ ขอเชิญชวนให้บรรดาเพื่อนพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ได้ไปร่วมกิจกรรม ทั้งวันอาสาฬหบูชา ทั้งวันเข้าพรรษา มีกิจกรรมทำบุญตักบาตร ให้ทานรักษาศีล ฟังพระธรรมเทศนา ตามวัดต่างๆ เช่นวัดขวนนอก หรือ วัดใกล้บ้าน ที่ญาติโยมสะดวกในการที่จะไปร่วมกิจกรรมนั้น และอีกทางหนึ่ง อาจจะทราบข่าวได้ จาก Facebook ของ วัฒนธรรมจังหวัดปัตตานีอีกทางหนึ่งด้วย